เปลี่ยนที่นอนจากอันเก่าเป็นอันใหม่แบบที่นอนยางพารานะครับของ Nooz นะครับผมตัวนี้ราคาไม่แพงครับผมซื้อตัว สามจุดห้า ฟุตมานะครับความหนา สี่ นิ้วเนาะไปดูกันอันนี้ออกมาเป็นกล่องแบบนี้นะเขาจะแพ็คเป็นสุญญากาศมาให้ครับแล้วเราก็มาแกะวางกันโอเคเดี๋ยวผมจะแกะวางมากันดูนะครับด้วยราคาที่ไม่แพงนะครับที่นอนยางพาราก็จะมีประโยชน์เพราะว่ามันจะไม่ค่อยยุบเนาะแล้วมันก็จะมีความคงตัวที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับมันมีเรื่องของการนอนที่สบายนะครับตัวนี้นะกดซื้อกดสั่งกันได้นะครับร้านค้าพร้อมจะส่งเลยนี่ของนุชแบบนี้นะครับนี่แกะออกมาแล้วครับเป็นสุญญากาศแบบนี้นะเราจะทำการแกะโดยอุปกรณ์ที่ให้มาเขาจะมีตัวแกะให้เพื่อป้องกันการกรีดไปโดนใส่ตัวที่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวแกะกันเลยครับนี่ตอนนี้แกะพลาสติกออกแล้วนะครับก็จะเริ่มพองตัวนะครับแล้วก็ขยับขยับ ให้เขาอยู่ในรูปนะครับให้คงรูปดีๆ ก็รอการคลายตัวนะครับผมนิดหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะโอเคอยู่นะ โอเคมีความนุ่มๆแบบนี้นะครับนี่โอเคเลยครับกดซื้อกดสั่งกันได้ตะกร้าในคลิปนะครับผมที่นอนยางพาราที่ค่อนข้างจะโอเคเลยร้านค้าพร้อมจะส่งเลยครับเยี่ยมเลยครับผม